ข่าวด่วนสถานการณ์โควิดนะคะ ข่าวจากไทยรัฐออนไลน์นะคะ DP Channel นำมาแชร์ให้เพื่อนๆได้ฟังนะคะ ด่วนที่สุดเลยนะคะ ตอนนี้สมุทรสาครเจอโควิดทั้งหมด 548 รายนะคะ ล็อกดาวน์ตลาดกุ้งแล้วก็หอพักนะคะ ตั้งแต่วันที่ 19 ธันวาถึง 3 มกราคมนะคะ โดยวันนี้นะคะวันที่ 19 ธันวาคมนะคะ ก็มีโพสต์นะคะจากไทยรัฐออนไลน์นะคะ เวลา 3 ทุ่มนะคะ สาธารณสุขแถลงด่วนเลยนะคะ กรณีพบผู้ติดเชื้อรายแรกที่ตลาดกลางกุ้งนะคะ ต่อมาก็ได้มีการดำเนินงานตามมาตรการการคัดกรองนะคะ คัดกรองแล้วนะคะ ตอนนี้ล่าสุดนะคะ ตรวจพบผู้ติดเชื้อโควิด-19 นะคะ เพิ่มอีก 516 รายนะคะ จากการคัดกรองที่ตลาดกุ้งนะคะ แล้วก็มีพบที่โรงพยาบาลอีกจำนวนหนึ่งนะคะ รวมทั้งหมด 548 รายนะคะ ส่วนใหญ่เป็นผู้ติดเชื้อแบบไม่มีอาการนะคะ ทั้งนี้นะคะก็ขอให้ประชาชนที่เกี่ยวข้องกับพื้นที่ตลาดกุ้งนะคะ เฝ้าสังเกตอาการของตัวเองนะคะ ถ้าใครมีความรู้สึกว่าป่วยนะ ให้รีบไปพบแพทย์แล้วก็ให้ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรคอย่างเคร่งครัด ไปไหนมาไหนนะคะ ก็อย่าลืมสวมหน้ากากอนามัยนะคะ แล้วก็สแกนแอปไทยชนะนะคะ เพื่อให้ที่ว่าเจ้าหน้าที่นะคะจะได้ติดตามตัวได้นะคะ ในกรณีที่เราไปอยู่ในพื้นที่เสี่ยงนะคะ แล้วก็เกิดมีการติดเชื้อกันขึ้นมานะคะ เจ้าหน้าที่จะได้ติดตามตัวเราได้นะคะ ตอนนี้ก็ได้รับผลกระทบกันเป็นวงกว้างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าประชาชนนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้มันกำลังจะดีขึ้นแล้วนะคะ ตอนนี้ก็มาเจอผู้ติดเชื้อกันอีกนะคะ ยังไงนะคะ ตอนนี้ก็ฝากกดติดตามนะคะ กด Subscribe ให้ช่อง DP Channel ด้วยนะคะ แล้วก็จะมาอัปเดตข่าวสารให้ทันท่วงที ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กัน แล้วก็กดกระดิ่งกันไว้ด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปข่าวสารดีๆด่วนๆนะคะ จะมาอัปเดตให้ฟังแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ